นี่นะครับ พามาอาบน้ำ เริ่มรื้อ สีเสร็จแล้วนะครับ ใครได้ส่งงานแล้ว แอร์เย็นนะครับ นี่ วิทยุ เก้าสิบ ฟัง เอฟ เอ็ม รถรอบนิ่มๆเลย เกียร์เงียบ โอ้โห นี่แหละครับ เก้าสิบ Lover ตัวจริงมันต้อง original อย่างนี้ นี่ภายในสวยๆ เพิ่งไปรับจากอู่สีมานะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ภายในกริบๆเลยคันนี้ มันชอบจริงหลังคงหลังคา โอ้โห พร้อมใช้ครับคันนี้ นี่ปิด ปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ เนียนนะครับ รอบ วิทยุได้ เปิดเครื่องให้ฟังนะครับ เงียบเงียบ วาล์วไม่ดัง แอร์เย็น แอร์เพิ่งทำนะครับ เห็นไหม เงียบมาก อันนี้เปิดแอร์อยู่ ลมหมุนหมดนะครับ หม้อน้ำล้างแล้ว เครื่อง เครื่องสมบูรณ์ รถไมล์แสนสอง กาแลน หนึ่งเก้า น่าจะเก้าหนึ่งในเล่ม ไมล์แสนสองเก้านะครับ รถ ของเจ้าของเดิมเนี่ย ที่ผมได้มาประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ย มันเป็นของหมอ แกขับวันละโลสองโลไปทำงานนะครับ จอดในร่ม แล้วก็มีคันนี้ผมเก็บสีรอบคัน เป็นสีเดิมนะครับ ตรงเพจ แลกเกอร์นกแก้ว เงามากทำไปสี่หมื่นกว่า อะไรอันไหนภายนอกภายในชิ้นไหนไม่สวยผมจับเปลี่ยนนะครับ ล้อเดิม ตรงปี Galant จี ที ไอ อันนี้ด้านหน้า ไฟหน้าใสนะครับ ตัดหมอกใสอยู่ นี่ เงา ลงแว็กเรียบร้อย นี่หลังคานะครับ สวยกริบ ไม่มีผุ ยิ่งภายในยิ่งสวย อ่ะ เปิดให้ดู นี่สภาพภายในนะครับ เบาะไม่มีขาด แอร์เย็นมาก สบายสบาย วิทยุ นี่ฟังได้นะครับ ตามปี วิทยุเดิม คันเกียร์สวย ถุงสวย เบาะหลัง เบาะหลังแทบไม่มีคนนั่งเลย ไม่มีรอย ไร้ตำหนิ พรมพรมพื้นเป็นพรมมิตซูแท้นะครับ แถมทะเบียนด้วยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เยี่ยมเลี่ยมเลี่ยม รอบนิ่งๆนะครับ อืมนี่เปิดแอร์อยู่เย็นมาก อ่าอันนี้เบาะหลังอีกข้างหนึ่งนะครับแผง อันนี้คือสติกเกอร์โรงงานเลยนะครับ สวยไม่มี ทำ คิ้วขอบยาง เฮิมแห้งหมด สวยจัดเลยครับคันนี้ซื้อเพราะว่ามันสวย พอดีรุ่นพี่ ฝากให้ผมปั้นต่อ ก็เลยจับมานะครับแล้วก็เอามาทำ เก็บอะไหล่ครบถ้วน